ผมก็จะไปแกรนด์ไลน์นะ
โอ้
โกโรเจอร์นะเยี่ยมจริงเลยเนาะโจรสลัดนะมันต้องอย่างนี้แหละ เพราะงั้นผมถึงออกทะเล เพื่อจะเข้าไปในแกรนด์ไลน์แล้วก็เอาวันพีซมาครองผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
นี่ราชาโจรสลัดที่เรียกว่าวันพีซนะ
สมบัติของฉัน
อนุญาตแกพูดนะฮะ
อยากได้ก็เอาไปสิ ไปหาเอาเลยฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
ทัน
ฉันจะแก้เชือกให้นะแล้วมาเป็นพวกฉันเถอะ
ว่าไงนะ
ฉันกำลังหาพรรคพวกไปเป็นโจรสลัดด้วยกันน่ะ
ไม่เอาไป แค่ฉันประจานตัวเองว่าเป็นคนเลวหรือไงอ่ะผมเท่ตายเลยสินะ
โจรสลัดมันไม่ดีตรงไหนเหรอ
โจรสลัดมันพวกชั้นต่ำใครจะเป็นล่ะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยยังไงนายก็ได้ชื่อว่าเป็นนักล่าฆ่าหัวผู้ชั่วร้ายอยู่แล้วนี่นาจริงมาก
สังคมจะพูดอย่างไรก็ช่างมัน ฉันไม่เคยเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปหรอก ยังไงซะฉันต้องมีชีวิตรอดฉันจะต้องทำเรื่องที่ฉันอยากทำให้สำเร็จให้จงได้ จะไม่ ไม่แพ้ใครหน้าไหนอีกแล้ว จนกว่าจะชนะหมอนั่น จะได้เป็นนักดาบผู้ยิ่งใหญ่ ฉันจะไม่ ไม่แพ้ใครเด็ดขาด มีปัญหาไหม ราชาโจรสลัด
<laughs> ไม่มี